โอเคครับทุกคนหลังจากคลิปที่แล้วนะ ตอนนี้น่ะเราเปิดคลิปว่าเราจะเล่นตู้นี้
ตู้ตัก
แล้วเราไปเห็นพี่ชินได้ตัวนี้มาใช่ไหมตัวแกะตัวเนี้ยแล้วเราก็หลงไปเล่นตู้นั้นจนเกิดเหตุการณ์แบบนั้นขึ้นครับทุกคนไปดูที่ลิงก์นี้นะ ตอนนี้เราต้องกลับมาตั้งสติที่ตรงนี้นะทุกคนเดี๋ยวพี่วาฬเป็นแลกก่อน100 บาทลองมาดูนะว่าเราจะทำให้รถคันนี้ตกเนี่ยมันต้องใช้งบเท่าไหร่นะทุกคนเพราะมันจะตกแล้วพี่ทับดู นี่นะไปดูนะ ง่ายๆนะพี่จ๊าบมีแค่สตาร์ทกับ stop สตาร์ท กับ drop ใช่ไหม
ใช่
แล้วก็จานมันก็จะหมุน นี่ เราแค่ตักอย่างเดียวใช่ไหมพี่จ๊าบ
ใช่แล้ว
พอ โอ้ย
โอ้
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้โหรุนแรง โอ้ได้เยอะมากเลย <laughs> เป็นไรเห็ด
เกิดอะไรขึ้น นะลองให้มันเยอะๆใช่ไหมหรือค่อยตักใช่ไหมครับ
โอ้ยแล้วแต่เลย
จึ๊ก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  นี่อันนี้ชัวร์แน่
ปุ๊บปุ๊บโอ้ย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  ยังไงยังไง
ตักหมูลงมา หมูมาหาพี่หมูน้อย หมูน้อยของพี่
โอ้ได้เยอะมากเลยโอ้โห แทบจะตักไม่ไหวเอา drop แล้ว drop เร็วเผื่อได้แล้ว drop เร็ว drop เร็ว
โอ้โหนะ
น้องๆสังเกตดูนะเวลามันตักอ่ะจานหมุนมันหยุดดูหมุนด้วยนะ
ใช่ โอ้โหแต่รุนแรงมากอ่ะรถอ่ะ
เสียงมันเหมือนรถ โอ้
อุ้ยโอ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 ้ย
ออกข้าง
ฮะอ่ะ
โอ้เสียงไฮดรอลิก ว้าว
ปล่อยลมปล่อยลม
โอ้หุยแรงนะ
รุนแรงครับ
โอ้ย
โอ้
ปากขึ้นมาแรงเฮ้ย
สองตัวดึงดึงดึงมาเลย
ไปอีกไป ไป
อึ๊บ
ไปลงข้าง
ยังไงคิดว่ายังไงพี่วาฬ
เกิดอะไรขึ้นนะพี่จ๊าบ
ก็ไม่รู้สินะ
มันจะตกแล้วอ่ะ อ้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้กระเด็นกระเด็น
โอ้แรงมาก
ปั๊บ โอ้
มันลงข้างหมดเลย
ลงข้าง
มันลงข้างหมดเลยอ่ะ
พี่แจ๊บคุณลองคุณจะได้รู้ความรู้สึกของผม
เหรอไม่อยากรับรู้ Game over
นี่ มีเยอะเลย
คุณดูมีความสุขนะ
เพลงมัน
อ๋อเพลงมัน โอ้โห
โอ้ยเยอะจัง
ว้าว เอ้ยเอ้ย
มามา
เอ้ย
มา
เตรียมตัวตายตัวหนึ่งอะ
ไปลงข้างหมดเลย
เฮ้ยอย่าเพิ่งพูดอย่าเพิ่งพูด
ทำไมอ่ะเป็นลางเหรอ
เดี๋ยว มันพูดเหมือนพี่วาฬไง Game over
คือมัน drop ลำบากมากอะทุกคน
เอา
เอ้ยยัง
เอา
ต้องแต่งต้องแต่งต้องแต่ง
ไงวะ <laughs> มันอาจจะดึงให้ตัวนั้นไปด้วยนะ
โอ้ย
เออ
โอ้ยเจ็บปวด
โอ้ย
อะไร
โอ้ย
ทำไมคุณสั่นเหรอคุณหนาวเหรอ
หนาวหนาวแอร์เย็น
ดูพี่ชาร์ปหนาวแล้วทุกคนแอร์เย็นทำไมมันเหงื่อมันเยอะจังเลย
เอ้า
โอ้โห คุณมีความสามารถในการตักแบบนี้นะ
เอาเอา นั่น
เฮ้ย ฮะ
นั่นไงนั่นไง
<laughs> แต่มันไม่ลงครับทุกคน ดูทรงว่าจะลงไปที่เดิมด้วย
อาจืดโอ้
เอ้ยได้หน่อยหนึ่งได้หน่อยหนึ่ง
ถ้ามันขยับออกไปเรื่อยๆ
เอาทำไมมันเขี่ยมันจะเขี่ยลงไง
รีบสิรีบคิวสิ เดี๋ยวมันตก
ไปแล้วอ่ะ
หมดยัง
และเรียนสุดท้าย
อ๋อนี่ทั้งหมดงบ120 บาทนะทุกคน
อย่างนี้แหละ อัดเข้าไปวับ อะจึ๊บ <laughs> กระโดดกระโดด
อีกนิดเดียวอ่ะ
โอ้ย
เฮ้ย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 มา
ดันตัวนั้น
มันต้องดันตัวนั้นอ่ะ
แต่เพนกวินอย่างเดียวเลย
เน้นเลยเหรอ่ะ
เน้นเน้น
เพราะว่ารถมันกลมใช่ไหมหรือเป็นที่มันอ้วน
อ้วน เอามา
โอ้
หนีบ โอ้กระเด็นอีกแล้ว
โห โอ้โห เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ขาเบาลง
เฮ้ย
อ่ะผมก็ทำได้วางได้นะตัวหนึ่งเนี่ย
ครบ120วางได้ตัวหนึ่งพี่ชาร์ปเอาให้หน่อยไปแลกมาก่อนเดี๋ยวผมจ่ายให้เอาให้ได้นะ
น่ะ
คืออะไร
แล้วพี่วาฬ
ฮะ
ปิดแล้ว
ปิดแล้วครับเล่นไม่ได้แล้วครับมันจะตกแล้วอ่ะอันนี้เล่นไม่ได้แล้วเหรอ ตัวเองมีไหม ปิดเซฟไปแล้วทุกคนตอนนี้เราก็ไม่สามารถเล่นได้แล้วนะไอ้คุณมีนี่
มี20
โอ้มี20เดี๋ยวขอแลกหน่อยครับมันจะตกแล้ว
ว้าว ปั๊บปึ๊บ
เอาละครับทุกคน โอ้โหเน้นเป็นพิษเลยเหรอ
ปึ๊บชืด
จะเอายังไงอ่ะ นั่นไง
อืม
คิวสักทีเถอะเอามินเนี่ยนเลย
โอ้โห
มินเนี่ยนอ่ะ โอ้โห กว่าจะลงแต่ละตัว
จืด โอ้โห หมดแล้ว20 ผม
คิดว่าน่าจะยอมแพ้นะเพราะว่าด้วยตัว pattern ของตุ๊กตาพี่วาฬว่ามันกลมนะพี่ชามเนาะถ้าเป็นตัวที่มันไม่กลมมันอาจจะไปได้นะ
อาจจะไป
แต่อันนี้ก็คือลักษณะว่าอันนี้อาจจะเป็นชื่อช่วงใหม่เราพลาดแล้วไม่ใช่ร้านคีบพลาดแล้วนะเราพลาดแล้ว
ช่วง เราพลาดแล้ว เราว่าแล้ว
เพราะว่าเราควรที่จะรู้ตั้งแต่กี่นาทีแรกละ
ร้อยแรกแล้ว
ไม่ควรจะฝืนนะทุกคนก็คือมันจะได้แหละแต่มันอาจจะต้องใช้เงินเยอะใช่ไหม
อ่า
นั่นแหละอันนี้ก็สอนน้องๆนะถ้าสำหรับใครที่อยากมาลองคีบตัวรถนี้นะดู pattern ตุ๊กตาเอาแล้วกันนะโอเคงั้นพี่วาฬไปก่อนละตอนนี้ไม่ไหวละ140
อ่า
บาททุกคน ไม่ได้สักตัว <laughs> เราก็เหลือแกะนะไปทำกิจกรรมคลิปนู้นแล้วกันนะ
อ่า
แกะพี่ชินด้วยสรุปผู้ที่ชนะนะคือพี่ชินนะไม่ใช่พี่วาฬกับพี่ชาร์ปเลยนะ <laughs> โอเคงั้นไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม
ไปแล้วอ่ะ